ข่าวที่สาม ปีทองของกสิกรรม ทองคำแพงแท้ แพ้แรงคนจนโลกุตระ จากเหตุการณ์ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ที่ทำให้คนต้องเจ็บป่วยและล้มตายกันไปทั่วโลก เป็นจำนวนหลายล้านคน ประเทศไทยก็มีการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า จนเป็นผลให้ชาวอโศกต้องปิดบวร เพื่อป้องกันคนในชุมชนบวรต่างๆ จากโรคระบาดนี้ จากการปิดบวร และจากการเทศน์ของพ่อครู สมณโพธิรักษ์ ที่เป็นศูนย์รวมจิตวิญญาณของชาวอโศก ทำให้บวรต่างๆ ได้มีการพัฒนาภายใน ด้านต่างๆ โดยเฉพาะด้านกสิกรรมไร้สารพิษ จนมีผลให้ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถือว่าเป็นปีทองของกสิกรรมไร้สารพิษ ในชุมชนที่เป็นคนจนโลกุตระ ชาวชุมชนบวรต่างๆ ได้รวมตัวกันทำกสิกรรมไร้สารพิษ เพื่อการปลูกอยู่ปลูกกิน จนเกิดความอุดมสมบูรณ์ กระทั่งมีเหลือ ได้แจกจ่ายแบ่งปันกัน ระหว่างบวรของชาวอโศก และแบ่งปันให้ชาวบ้านทั่วๆไป ที่ประสบความเดือดร้อนจากการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ต่อไปนี้ก็เป็นบรรยากาศการพัฒนากสิกรรมไร้สารพิษของคนจนโลกุตระในบวรต่างๆ ที่เกิดผลผลิตอันมีค่ายิ่งกว่าทองคำ ที่ดูจะไร้ค่ากว่าพืชผักผลไม้ในยุคโควิด สิบเก้า ระบาด บวรทะเลธรรม บวรสาลีอโศก บวรภูผาฟ้าน้ำ บวรปฐมอโศก บวรสันติอโศก บวรสีมาอโศก บวรศรีสะอโศก บวรราชธานีอโศก
อาตมาก็ยังขอย้ำอีกว่า ตั้งหน้าตั้งตา ทำกสิกรรมเนี่ยให้ ให้เจริญรุ่งเรืองเต็มที่นี่ก็รุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะ ก็เพิ่มเติมขึ้นไปอย่าหยุดยั้งขยายผลไปเลย เอาให้ดี ให้มีทั้งปริมาณ และคุณภาพนั้นเป็นหลัก คุณภาพดีและให้มีปริมาณเพิ่มขึ้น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  แล้วขายให้ถูก มาขายไม่ออกแจก เพราะยังไงเราก็มีพอกินพออยู่อยู่แล้วใช่ไหม เราปลูกยังไงเราก็กินก่อนนะ กินเหลือแล้วก็ก็แจก หรือขายอย่างถูกไปเรื่อยๆ เพราะงั้นเราก็ มาพัฒนากัน พัฒนากันต่อเรารู้จักการต่อยอด การต่อยอดของยอดที่จะต่อว่าเราจะต่อตรงไหนต่อไปอย่างไรไปแค่ใด ตามระยะการไม่ให้มันเกินให้มันพอเหมาะพอดีพอเหมาะพอดีปะโหติปะโหติไปเรื่อยๆได้สัดได้ส่วน ไม่ ไปสมดุล ไม่มากเกินไม่น้อยเกินไปตามลำดับตามลำดับนะ
ปีที่โควิด สิบเก้า ระบาดจึงเป็นปีทองของกสิกรรมไร้สารพิษในชุมชนบวรต่างๆของชาวอโศกที่ไม่จำนนต่ออุปสรรคต่างๆ เพราะพ่อครูสมณโพธิรักษ์ได้สอนให้ชาวอโศกเป็นคนจนโลกุตระ ที่มีค่ากว่าทองคำทางโลก ซึ่งเป็นความสูงส่งทางจิตวิญญาณก็ไม่เกินกำลังของคนจนโลกุตระที่สามารถไขว่คว้ามาสู่ตนได้ในที่สุด ด้วยความไม่ประมาทในการทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่านอย่างถึงพร้อม ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า